ผมในนามตัวแทนกลุ่มสาระสังคมนะครับ ก็จะขอรายงานนะครับผลการปฏิบัติงานปีการศึกษา 2559 นะครับ ในกลุ่มสังคมนะครับ ก็กำหนด กิจกรรมนะครับและโครงการตามแผนกลยุทธ์ของโรงเรียนนะครับ อันนี้ถ้าดูรูปแบบอันนี้ต้องขอบคุณนะครับหมวดวิทย์นะครับ อันนี้เป็นฟอร์มนะครับของการสรุปโครงงานนะครับของวิทย์นะครับ ทีนี้นะครับของผมนะครับ แบบฟอร์มอาจจะเหมือนกันนะครับ แต่เนื้อในไม่เหมือนนะครับ นะครับ กลยุทธ์ของโรงเรียนจริงๆแล้วมีปรับเพิ่มมาเป็น6นะครับดังนั้นของกลุ่มสาระสังคมก็ จัดเน้นนะครับ2กลยุทธ์ก็คือกลยุทธ์ที่1และที่3นะครับ ก็ผู้เรียนและก็บุคลากรนะครับที่ ดำเนินการจัดการเรียนการสอนก็คือคุณครูนั่นเองนะครับโครงการนะครับ โครงการปี 2559 นะครับ อันนี้ที่สรุปให้เห็นนะครับ ก็มี2โครงการหลักๆนะครับ พัฒนา ผู้เรียนและก็คุณครูในกลุ่มสาระนะครับ แต่ละโครงการมีกิจกรรมย่อยลงไป4กิจกรรมนะครับ ในส่วนของโครงการแรกนะครับ กิจกรรมเกี่ยวกับ การจัดการเรียนรู้ก็คือแผนนะครับ งบประมาณ ตามที่โชว์บนนี้ครับบนจอนะครับ 4,000 นะครับ แล้วก็มีการจัดทำสื่อก็อยู่ที่ 4,000 นะครับ แล้วก็ จัดทำแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์นะครับบุคคลสำคัญก็ 4,000 แล้วก็จัดหาสื่อวัสดุอุปกรณ์ อันนี้ถือว่าเป็นประโยชน์มากสำหรับกลุ่มสังคมนะครับ เพราะว่าเนื้อหาของสาระสังคมนี่เยอะนะครับ สาระก็เยอะด้วยนะฮะเนื้อหาก็เยอะ ดังนั้นเด็ก ฟังไปสักพักก็จะรู้สึกไม่อยากฟังแล้ว ดังนั้นอุปกรณ์ที่ช่วยได้เยอะที่สุดก็คือสื่อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจอทีวีหรือไมค์นะครับ ดังนั้นกลุ่มสาระสังคมก็จะซื้อไมค์ติดทุกห้องนะครับ เพราะว่าเด็กเราจำนวนเยอะในแต่ละห้องนะครับ พูดไปประมาณ5 นาทีนี้เด็กก็ สมาธิจะไม่ การควบคุมห้องด้วยส่วนหนึ่งนะครับ ดังนั้นมีสื่อมาช่วยด้วยนะครับ ต่อไปโครงการที่2นะครับ พัฒนาความรู้ความสามารถของนักเรียนนะครับ กิจกรรมที่เห็นทุกปีก็คือกิจกรรมวันอาเซียนนะครับ ซึ่งปีนี้ ก็ดำเนินการร่วมกับกลุ่มสาระต่างประเทศนะครับ ส่วนกิจกรรม ที่2ของโครงการนะครับ ภาพยนตร์สั้นส่งเสริมคุณธรรมนะครับ อันนี้เพราะว่าในหลายหน่วยงานนะครับ ส่งหนังสือมาที่โรงเรียนเยอะมากนะครับ ให้ส่ง หนังสั้นสื่อต่างๆนะครับ เข้าร่วมแข่งขันประกวดนะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งนะครับ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนนะครับ ก็จะมีรายการภาพยนตร์สั้นนะครับ ที่เชิญเข้าร่วมแข่งขัน ดังนั้นก็เลยจัดทำ
โอ้ยเครื่องบินอะไรจับ
กิจกรรมในโครงการนี้ขึ้นมานะครับ กิจกรรมตอบปัญหาอาเซียนเซียนข่าวนะครับ อันนี้จัดขึ้นมาเพื่อให้เด็กเราเนี่ย
ก่อนไอ้สาม
ต่อไปเขาบอกว่า
ใบประ
อันนี้เนาะผมไปฟังดร.นิติภูมิเขาบอกว่าต่อไป ประชากรในอาเซียนเนี่ย จะถือแค่สัญชาติไทยแต่ อนาคตอาจจะเป็นพลเมืองอาเซียนนะครับก็คือ ผมก็เลยจัดโครงการนี้ขึ้นมาให้เด็กเขาได้เตรียมความพร้อมได้รู้นะครับในประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือติดตามข่าวสารนะครับเพราะเป็นสาระสังคมเกี่ยวกับสอนในการใช้ชีวิตนะครับดังนั้นก็ให้เขารู้เท่าทัน สื่อข่าวพวกนี้นะครับต่อไปนะครับกิจกรรมที่4นะครับในโครงการนะครับก็คือ กิจกรรมพัฒนาส่งเสริมอาชีวภาพนะครับของนักเรียนก็คือเด็กเราเนี่ยมีความถนัดแตกต่างกันนะครับบางคนเก่งวิทย์เก่งคณิตนะครับก็ไปทางด้านหมอพยาบาลอะไรได้นะครับแต่บางคนมีความจำเป็นเลิศนะครับแต่ว่าไม่เก่งเลขเลยนะครับก็ ส่งเสริมก็มี นิติศาสตร์รัฐศาสตร์นะครับก็คือส่งไปแข่งอย่างปีนี้นะครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จในกิจกรรมเศรษฐศาสตร์นะครับก็ไปแข่งพระยอดมงกุฎก็ได้เข้ารอบนะครับแล้วก็ ตอบปัญหาทางกฎหมายนะครับก็ได้รางวัลวรพีนะครับ ซึ่งปกติแล้วโรงเรียนเราจะไม่ได้สัมผัสนะครับจะมีคุณครูโรงเรียนโชคชัยที่เขาจบกฎหมายมาโดยตรงนะครับปีนี้ก็ถือว่าเด็กเราประสบความสำเร็จนะครับก็คือได้รางวัลชนะเลิศนะครับ ต่อไปนะครับผมสรุปเป็น โครงการกิจกรรมแล้วกันนะครับว่าดำเนินการไปประมาณไหนนะครับ อันนะกิจกรรมวันประชาคมอาเซียนนะครับ ปีนี้ก็จัดร่วมกับกลุ่มสาระต่างประเทศนะครับก็คือช้ากว่าแผนนิดนึงเพราะว่าล่วงเลยวันอาเซียนมาแล้ววันอาเซียนในวันที่8สิงหานะครับ งบประมาณที่ใช้ก็ 20,000 บาทนะครับ ในส่วนนี้นะครับจัดกิจกรรมหลายอย่างมีร้องเพลงมี ซุ้มต่างๆนะครับเรามีนิทรรศการต่างๆนะฮะอันนี้คือคุณครูที่สอนอาเซียนโดยตรงก็คือครูสุรศักดิ์และคุณครูอีกหลายท่านนะครับในกลุ่มสาระก็ดำเนินการในส่วนกิจกรรมตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นภาพกิจกรรมนะครับ ต่อไปนะครับกิจกรรมภาพยนตร์สั้นส่งเสริมคุณธรรมนะครับปีการศึกษาที่ผ่านมานะครับก็ ใช้งบประมาณไปประมาณ 15,000 บาทนะครับเพราะว่ามีการเข้าค่าย นะครับการเข้าค่ายแล้วก็ส่งเข้าประกวดแล้วก็ค่าอุปกรณ์ในการถ่ายทำนะครับ คือเด็กเราก็สนใจเยอะนะครับ มันต้องใช้เวลาในการ ทำผลงานแล้วก็ส่งเข้าประกวดเนี่ยนอกเวลาเรียนนะครับดังนั้นก็พยายามฝึกให้เขาแล้วก็ให้เขาไปทำมาแล้วก็มาดูว่าพอที่จะส่งเข้าประกวดได้ไหมหรือว่า เป็นสื่อที่จะนำเสนอ ต่อภายนอกได้ไหมนะครับอันนี้ครับ ผลการดำเนินงานก็ผมประเมินนะครับจากผู้ที่เข้าร่วมแล้วก็ผู้ที่มีส่วนนะครับก็ได้อยู่ที่84%ครับพอใจมากนะครับ อันนี้เป็นภาพกิจกรรมครับอันนี้คือการ อบรมนะครับ อันนี้เข้าร่วมแข่งขันนะครับอันนี้ศิลปหัตถกรรมนะครับเป็นตัวแทน อันนี้รางวัลที่ได้รับก็จากสำนักงานสตงครับตรวจเงินแผ่นดินนะครับ เยาวชนประกันภัยนะครับ แล้วก็ ศิลปหัตถกรรมนะครับในปีที่ผ่านมาเนี่ยครับ ต่อปัญหาเซียนข่าวนะครับก็จัดไปวันที่15พฤศจิกาคือส่วนหนึ่งเนี่ย ได้ดำเนินการต่อยอดมา ช่วง1ชุมชน1ผลิตภัณฑ์ผมจำไม่ได้ครับ1ชุมนุม1ผลิตภัณฑ์นะครับ ก็ได้ต่อยอดมาได้เชิญโรงเรียนต่างๆเข้ามาร่วมนะครับ ก็ผลสำเร็จของกิจกรรมนะครับ95%นะครับคือพอใจมากสุดนะครับ ต่อไปนะครับอันนี้กิจกรรม ส่งเสริมพัฒนาอัจฉริยภาพของนักเรียนนะครับ ตลอดปีการศึกษาตามแผนงานนะครับดำเนินการแล้วเสร็จนะครับแล้วก็ ใช้งบประมาณไป 22,000 บาทนะครับอีก 20,000 บาทนะครับตามแผนครับความพึงพอใจ84%นะครับพอใจมาก อันนี้เป็นภาพกิจกรรมที่เด็กเข้าร่วมนะครับตอบปัญหาทางรัฐศาสตร์นะครับแล้วก็ ร่วมกิจกรรมพระยอดมงกุฎประวัติศาสตร์พระยอดมงกุฎเศรษฐศาสตร์พระยอดมงกุฎนะครับต่อไปนะครับอันนี้เป็นโครงการที่2นะครับโครงการ พัฒนากระบวนการเรียนรู้คือพัฒนาครูนั่นเองในด้านต่างๆนะครับ จัดหาสื่อแผนแล้วก็ทำสื่อนะครับ มีอยู่4กิจกรรมแต่ดำเนินการจริงๆเนี่ย3กิจกรรมนะครับ จะทำแผนนะครับในกลุ่มสาระจะมีแผนของครูแต่ละท่านนะครับคือส่วนหนึ่งเนี่ยจะทำเป็นแฟ้มไว้เลยนะครับที่หมวดสังคมนะครับครูสามารถไปเอาไปงานนะครับแล้วก็เอาแผนเนี่ย ไปส่งวิชาการได้ทันทีเลยนะครับดังนั้นจะมีทางอยู่นะครับ งบประมาณที่ใช้ก็ 4,000 นะครับที่ไม่ได้จัดก็คือจะทำแหล่งเรียนรู้นะครับบุคคลสำคัญของไทยนะครับ อันนี้ที่บอกว่าเป็นหัวใจนะครับของสังคมนะครับหมายถึงว่าช่วยนะครับอำนวยความสะดวกหรือว่าผลสัมฤทธิ์ในการเรียนก็คือจัดหาสื่อวัสดุอุปกรณ์นะครับ มาใช้นะครับในกระบวนการเรียนการสอนนะครับซึ่งปีที่ผ่านมานะครับหมวดสังคมได้ติดตั้ง เครื่องขยายเสียงแล้วก็ไมค์ให้กับคุณครูทุกคนนะครับ แล้วส่วนหนึ่งใช้ไปแล้วปีหนึ่งนะครับมันก็มีการชำรุดนะครับไมค์สาย ดังนั้นปีนี้ก็เลยของงบประมาณเพิ่มขึ้นนะครับปกติหมวดสังคมเนี่ยงบประมาณไม่ถึงแสนนะครับปีนี้เพิ่งแตะแสนนะครับขอเพิ่มขึ้นอีก10,000นะครับ อันนี้ก็เป็นภาพ ของอุปกรณ์สื่อต่างๆที่ซื้อมาครับสรุปผลโครงการนะครับปีนี้นะครับ ดำเนินการไป2โครงการนะครับดำเนินการไป7กิจกรรมนะครับใช้งบไป 98,000 บาทนะครับ ความสำเร็จของโครงการนะครับคิดเป็น98%ที่หายไป 2% นี่คือมีอยู่กิจกรรมหนึ่งไม่ได้จัดนะครับแต่ว่างบประมาณในส่วนนั้นก็ถูกไปใช้อีกกิจกรรมหนึ่งนะครับคือ จัดหาสื่อนั่นเองที่ไม่เพียงพอนะครับ อันนี้ระดับความพึงพอใจนะครับของแต่ละกิจกรรมนะครับ อันนี้แผนงานนะครับและงบประมาณปี 60เนี่ยครับ ที่แตะแสนนะครับปีนี้ก็คือเพิ่มมาในส่วนมีเพิ่มมาอีกอย่างหนึ่งกิจกรรมสอบทำสนามหลวงนะครับซึ่งปีนี้ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จนะครับ นักเรียนเราสอบได้ 1,200 กว่าคนนะครับ ไม่ได้สอบ2ระดับนะครับดังนั้นปีต่อไปเนี่ย นโยบายของท่านผู้อำนวยการแล้วก็ทางหมวดนะครับบอกว่าจะให้นักเรียนสอบทุกคนนะครับ ให้นักเรียนรู้ทางโลกและอยากให้รู้ทางธรรมเพิ่มขึ้นนะครับดังนั้นก็เลยจัดกิจกรรมนี้เพิ่มโดยของงบประมาณเพิ่ม 5,000 นะครับ ในกลุ่มสังคมนะครับ ผลการดำเนินงานสรุปโดยคร่าวๆนะครับ ตามที่ผมได้รายงานมาแล้วนะครับในส่วนของเดี๋ยวน้องมานะจะเพิ่มเติมในส่วนของงานคุณธรรมนะครับที่หมวดส่งเสริมนะครับ
เรียนผู้อำนวยการนะครับ แล้วก็รองผู้อำนวยการนะครับ ส่วนของผมนะครับจะสรุปกิจกรรมนะครับที่ทางกลุ่มสาระสังคมนะครับ เป็นผู้ดำเนินการนะครับ ส่วนใหญ่จะอยู่ในงานส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมนะครับ อันนี้คือสารอันนี้ ผม ไม่ได้ทำเป็น PowerPoint นะครับ เพิ่งรู้ เมื่อสักครู่นะครับว่าต้องขึ้นพูดครับ กิจกรรมของ กลุ่มสาระสังคมนะครับ จะอยู่ฝ่ายบริหารวิชาการและแผนงานนะครับ และจะทำรายงานการปฏิบัติงานนะครับ ซึ่งในปีพ.ศ. 2000 ปีการศึกษา 2559 นะครับจะมีทั้งหมดอยู่ 15 กิจกรรมนะครับที่ดำเนินการนะครับมีกิจกรรมเข้าค่ายพุทธบุตรม.1 ม.4 นะครับ กิจกรรมวันวิสาขบูชานะครับการอบรมคุณธรรมจริยธรรมของม.2 ม.5 นะครับแล้วก็ม.3 ม.6 แล้วก็มีการพิธีทำบุญโรงเรียนแล้วก็วันไหว้ครูนะครับการบรรยายธรรมม.2 ม.5 นะครับมีการประกวดมารยาท ของนักเรียนนะครับแล้วก็มี การทำบุญเนื่องในวันอาสาฬหบูชานะครับและวันแม่แห่งชาติแล้วก็มีทัศนศึกษาของม.1 ที่ ครูกลุ่มสาระสังคมนะครับเป็นที่ปรึกษาอยู่นะครับแล้วก็มีการสอบธรรมะศึกษาตรีนะครับของชั้นม.1 ม.2 ม.3 แล้วก็ม.5 นะครับ กิจกรรมทอดผ้าป่าบรรยายธรรมม.1 ม.4 นะครับแล้วก็วันมาฆบูชานะครับสุดท้ายที่เพิ่งจัดไปล่าสุดนะครับ ตอบปัญหาเหตุการณ์ปัจจุบันที่ได้เชิญโรงเรียนในเขตอำเภอโนนสูงนะครับในระดับป.4 ถึงป.6 นะครับเข้ามาร่วม นะครับ โครงสร้างการบริหารงานนะครับของกลุ่มสาระนะครับก็ มีผู้อำนวยการมีรองมีหัวหน้ากลุ่มนะครับ มีงานต่างๆนะครับตามนี้นะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆนะครับใครเป็นผู้รับผิดชอบงานต่างๆนะครับก็ตามนี้นะครับเช่นหัวหน้ากลุ่มก็รับผิดชอบหลายๆอย่างนะครับ ต่อมามาดูกิจกรรมที่ดำเนินการนะครับกิจกรรมแรกก็คือกิจกรรมค่ายคุณธรรมค่ายพุทธบุตรนะครับ จัดขึ้นเมื่อวันที่ 10 ถึง 11 พฤษภาคมนะครับ 59 นะครับ กิจกรรมนี้จัดขึ้นเพื่อพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนนะครับให้มีความรู้ความเข้าใจด้านคุณธรรมจริยธรรมนะครับ ผลการดำเนินการนะครับมีความพึงพอใจ อยู่ในภาพรวมดีมากนะครับ ค่าเฉลี่ยเท่ากับ 4.15 นะครับคิดเป็นร้อยละ 83 นะครับ ส่วนกิจกรรมค่ายคุณธรรม นะครับค่ายพุทธบุตรม.4 นะครับจัดขึ้นในวันที่ 12 ถึง 14 พฤษภาคมนะครับเพื่อพัฒนาศักยภาพของนักเรียนเหมือนกันนะครับให้มีความรู้ความเข้าใจนะครับในด้านคุณธรรมจริยธรรมนะครับ ผลดำเนินการก็ ระดับ พึงพอใจมากนะครับ ค่าเฉลี่ยก็เท่ากับ 4.30 นะครับคิดเป็นร้อยละ 86 นะครับกิจกรรมที่ 3 ก็คือกิจกรรมเนื่องในวันวิสาขบูชานะครับ ทำไมถึงจัดขึ้นเพื่อพัฒนานะครับด้านคุณธรรมจริยธรรมปลูกฝังค่านิยมอันพึงประสงค์นะครับมีส่วนร่วมในกิจกรรมวันสำคัญทางศาสนานะครับ โดยจัดขึ้นในวันที่ 19 พฤษภาคมนะครับภาพรวมก็มีความพึงพอใจดีมากนะครับ ค่าเฉลี่ยเท่ากับ 3.94 นะครับคิดเป็นร้อยละ 78.8 นะครับ ส่วนกิจกรรมที่4นะครับอบรมคุณธรรมนะครับ อบรมคุณธรรมของม.2 ม.3 ม.5 และม.6 นะครับจัดขึ้นในวันที่ 28 29 พฤษภานะครับ ก็เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ด้านคุณธรรมนะครับ ผลการดำเนินงานก็ ภาพรวมก็ดีมากนะครับค่าเฉลี่ยจะเท่ากับ 3.99 นะครับคิดเป็นร้อยละ 79.8 นะครับ กิจกรรมทำบุญโรงเรียนและวันไหว้ครูนะครับจัดขึ้นในวันที่ 2 มิถุนายน ความพึงพอใจก็ดีมากนะครับค่าเฉลี่ยเท่ากับ 4.31 นะครับคิดเป็นร้อยละ 86.2 นะครับ กิจกรรมที่ 6 ก็บรรยายธรรมสัญจรของม.2 ม.5 นะครับ ความพึงพอใจดีมากนะครับค่าเฉลี่ยเท่ากับ 4.23 คิดเป็นร้อยละ 84.6 นะครับกิจกรรมประกวดมารยาทนะครับ ก็ผลดำเนินงานก็อยู่ในภาพรวมดีมากนะครับเท่ากับ 4.34 คิดเป็นร้อยละ 86.8 นะครับ กิจกรรมวันอาสาฬหบูชานะครับ ผลความพึงพอใจนะครับดีมาก ค่าเฉลี่ยเท่ากับ 4.40 คิดเป็นร้อยละ 88 นะครับ กิจกรรมวันแม่แห่งชาตินะครับก็ดีมากค่าเฉลี่ยเท่ากับ 4.39 นะครับคิดเป็นร้อยละ 87.8 ทัศนศึกษาของม.1 นะครับ ไปที่ พิพิธภัณฑ์ไม้กลายเป็นหินและก็สวนสัตว์นะครับจัดขึ้นวันที่ นะครับ 19 พฤศจิกายนนะครับ ค่าเฉลี่ยความพึงพอใจดีมากนะครับค่าเฉลี่ย 4.02 นะครับคิดเป็นร้อยละ 80.4 นะครับ การสอบธรรมะศึกษานะครับ ก็ได้จัดขึ้นนะครับ วันที่ 21 พฤศจิกายนนะครับ ผลการดำเนินงานก็ภาพรวมดีมากนะครับเฉลี่ย 4.13 นะครับคิดเป็นร้อยละ 82 นะครับ กิจกรรมทอดผ้าป่านะครับไปตามวัดต่างๆนะครับที่อยู่ในเขตเทศบาลโนนสูงก็มี ไปวัดใหม่นะครับม.1 ไปวัดใหม่นะครับม.1 ม.2 มีวัดบัวแล้วก็วัดนนแต้ววัดนนหมันนะครับสี่วัดที่อยู่ในเขตเทศบาลโนนสูงนะครับ ผลการดำเนินงานนะครับก็ดีมากนะครับ ค่าเฉลี่ยเท่ากับ 4.40 คิดเป็นร้อยละ 88 นะครับ กิจกรรมการบรรยายธรรมครั้งที่ 2 นะครับ ผลรวมก็อยู่ในดีมากค่าเฉลี่ย 4.33 คิดเป็นร้อยละ 86.6 นะครับ กิจกรรมในเนื่องในวันมาฆบูชานะครับก็ไป2วัดนะครับก็คือ ของม.1 ม.1 ห้องคู่นะครับจะไป วัดใหม่สุนทรส่วนห้องขี้ทับขี้นะครับก็ไปวัดบัวนะครับ ความพึงพอใจนะครับดีมากนะครับ ค่าเฉลี่ยเท่ากับ 4.33 คิดเป็นร้อยละ 86.6 นะครับ กิจกรรมสุดท้ายนะครับก็คือกิจกรรมต่อปัญหา อาเซียนและเหตุการณ์ปัจจุบันที่จัดขึ้น ในการแข่งขันทักษะวิชาการนะครับเมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ ก็มีการมอบโล่ให้ กับผู้ที่ชนะเลิศนะครับมีโล่มีเงินรางวัลมีเกียรติบัตรให้นะครับค่าความพึงพอใจก็ดีมากนะครับค่าเฉลี่ยเท่ากับ 4.17 คิดเป็นร้อยละ 83.4 นะครับ อันนี้คือผลการดำเนินการนะครับโดยรวมนะครับของกิจกรรมทั้ง 15 กิจกรรมนะครับที่ทำขึ้น จะมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 4.23 คิดเป็นร้อยละ 84 ก็พึงพอใจ มากครับ ใครมีอะไรสักถามไหมครับมีข้อสักถามไหมครับ
จะผู้รายการครับ มีอะไรสอบถามเพิ่มเติมครับ
ก็ฝากให้ โรงเรียน คุณธรรมนะครับ เราคงจะปฏิเสธไม่ได้นะเตรียมการรับนี้ขอให้กลุ่มสาระสังคมเป็นแม่งานของนโยบายแล้วกันนะครับ ตรงนี้มันเป็นนโยบายของรัฐมนตรี นะครับ ก็อยากจะฝากสังคม ไว้ด้วย นอกนั้นก็ขอบคุณนะมีทุกกิจกรรม ขอบคุณ
ครับเดี๋ยวผมดู รายละเอียดของการของกลุ่มสาร SAR ค่อนข้างจะละเอียดดีมากนะครับ เป็นการสรุปเอาเดี๋ยวผมมาดูเจ้าพ่อพอดี มันละเอียดทีนี้เวลาจะหยิบจับจะดูอะไรปุ๊บจับ SAR ตัวเดียวทุกอย่างก็เดินไปได้สวยนะครับเป็นรูปละเอียดที่ค่อนข้างจะเนื้อหาดีนะครับส่วนเอกสารก็แนบก็แล้วแต่นะครับสรุปให้เห็นภาพ กลุ่มสังคมคุณครูรู้ไหมครับเวลาไปวันสำคัญต่างๆเขาจะแบ่งเป็นระดับนะ วันมาฆะวันนี้วันนี้วิสาขะวันนี้คือเด็กจะไม่ซ้ำซ้อนกันผมก็เด็กไม่ขาดเรียนเยอะก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ